โลล่าน่ะ เฮ้ยโว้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 ช้าช้า โลล่าใจเย็นๆโลล่าหยุดก่อนผมไม่เข้าใจที่คุณพูดแล้วคุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ไหน ตกลงผมจะไปหาฉันต้องไปแล้วโลล่าขาหักน่ะ
เอาแย่แล้วโธ่เอ๋ยโลล่า
ไม่ต้องไปเห็นใจเธอหรอก นายเป็นคนเดียวในที่นี้ที่ต้องจ่ายมื้อเนี่ย ฉันพูดถูกไหม พวกนายอ่อนไหวมากไปแล้ว
โอ้เฮ้ยบัคคุณมาทำอะไรที่นี่
ก็คุณโทรหาผมน้ำเสียงร้อนรน
โอ้จริงส
แค่กระดูกร้าวนิดหน่อยนะเธอต้องเข้าเฝือกประมาณ6
ิ
อาทิตย์นะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
บ้าสุดๆเลยฉันออกไปซื้อคัพเค้กและสังเกตเห็นทารกคนหนึ่งติดอยู่บนยอดตึกฉันรู้ทันทีว่าฉันต้องเข้าไปช่วยฉันรีบกินคัพเค้ก และปีนไปตามท่อระบายน้ำ แต่ทันใดนั้นท่อระบายน้ำก็ดันหลุดออกจากตัวตึกเลยอ่ะ
แล้วคุณรู้สึกว่าขาหักอย่างนั้นเหรอ
ยัง ฉันผ่านท่อระบายน้ำนั้นมาได้แล้วก็ยึดเอาสายโทรศัพท์เอาไว้ได้นะสิและตอนนั้น ฉันโหนสายโทรศัพท์ฉันเริ่มโหนตัวไปมาจนในที่สุดก็อยู่ในระดับสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ฉันตั้งใจขึ้นไปให้ถึงหลังคาแต่ก็ไปไม่ถึงหลังคาฉันเสียการทรงตัวแล้วก็กระแทกเข้ากับหน้าต่างกระจกอย่างจังเลย
แล้วขาคุณหักตอนไหนเนี่ย
ยัง ฉันตกลงไปตรงกลางอพาร์ตเมนต์ของเด็กสาวคนหนึ่งวันดีเธอเป็นคนน่ารักมากเรานัดกินมื้อเที่ยงกันอาทิตย์หน้ายังไงก็ตามฉันหาทางไปขึ้นลิฟต์เจอแต่มันยังไม่ทำงานฉันเลยต้องพยายามที่จะงัดประตูแล้วก็ไต่ลงไปตามช่องลิฟต์แทนน่ะสิ
คุณร่วงลงมาจากช่องลิฟต์อย่างนั้นเหรอ
ช่วยฟังให้จบก่อนได้ไหมฉันจับสายเคเบิลในลิฟต์เอาไว้แล้วก็โหนตัวขึ้นไปไต่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นไปถึงชั้นบนสุดแล้วพอใช้เท้าเตะประตูให้เปิดออกไปแล้วพยายามขึ้นไปให้ถึงหลังคาแต่ว่าก่อนที่ฉันจะคว้าทารกนั่นเอาไว้ได้มันกลับตาลปัตรและฉันเพิ่งรู้ว่านั่นไม่ใช่ทารกแต่เป็นอีกา แล้วมันก็จิกตีฉัน
อะไรนะ
ฉันพยายามป้องกันตัวแต่มันเป็นหนึ่งในอีกาขี้โกรธไม่ว่าฉันจะทำยังไงมันก็พยายามที่จะจิกตีฉันมันไม่ยอมหยุดมันเอาแต่จิกตีฉันจนฉันสูญเสียการทรงตัวแล้วก็ตกลงไป15ชั้น
ก็เลยทำให้ขาคุณหัก
ยังฉันตกลงไปใส่กอริลลาอัดลมที่ตั้งอยู่หน้าโชว์รูมรถยนต์
แล้วตกลงขาคุณหักได้ยังไง
โอ้ฉันมานี่เพื่อตรวจร่างกายแล้วก็เลื่อนลงมาที่โต๊ะตัวนี้มันสูงมากเลยคุณน่าจะลองดูนะแต่อย่าลองดีกว่านะเดี๋ยวคุณจะขาหักเหมือนฉัน
เธอทรหดจริงๆ